สวัสดีครับ หลังจากที่ได้ทำคลิปแนะนำนะครับในการเตรียมข้อมูลนะครับ แล้วก็การสมัครใช้งานนะครับจากเว็บไทยชนะนะครับ แล้วก็จะได้ QR code มาแล้วนั้นนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่นะครับเราต้องการจะแก้ไขข้อมูลนะครับ หรือว่าลืมดาวน์โหลด QR code นะครับ หรือว่าอยากดาวน์โหลด QR code อย่างเงี้ยนะครับ มีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้เข้าไปที่เว็บไทยชนะเหมือนเดิมนะครับ เราก็เปิด Google ขึ้นมาเลยนะครับ พิมพ์คำว่าไทยชนะเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่เว็บไทยชนะนะครับ ก็จะมาถึงหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเราเคยลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ เราก็มาที่เมนูจัดการข้อมูลร้านค้าตรงนี้เลยนะครับ คลิกลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กรอกข้อมูลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ของเราที่เราใช้ในการสมัครนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีการส่งข้อมูลนะครับ OTP มาหาเรานะครับ จากนั้นก็เลขประชาชน 13 หลักนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าสู่ระบบนะครับ โอเคนะครับ เมื่อคลิกเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเจอเมนูทั้งหมด 4 เมนูนะครับ ก็คือดูแก้ไขข้อมูลนะครับ จัดการ QR code นะครับ ดูความหนาแน่น แล้วก็ออกจากระบบนะครับ ในส่วนของดูความหนาแน่นนั้นนะครับ เวลาที่นะครับมีคนเข้าเว็บนี้นะครับ หรือว่ามาสแกน QR code ของโรงเรียนเรานะครับ มันก็จะขึ้นข้อมูลมานะครับว่าใครนะครับเข้ามากี่คนเช็คอินกี่คนนะครับเช็คเอาท์ออกกี่คนอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเอาเป็นข้อมูลนะครับของโรงเรียนเราได้นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของการจัดการ QR code นะครับ เราสามารถที่จะคลิกปุ่มนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์ QR code นะครับ ก็คือทำการโหลด QR code ขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับ ลองคลิกตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ QR code ตรงนี้นะครับ เราก็สั่งการบันทึกได้เลยนะครับนี่คือกรณีที่นะครับเราลืมนะครับ หรือว่าไม่ได้บันทึกไว้หรืออยากโหลดใหม่นะครับ เราก็มาคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของการแก้ไขข้อมูลนะครับกรณีที่เราอยากเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ ที่เรา กรอกข้อมูลลงทะเบียนไปนะครับ เราก็คลิกไปที่ดู แล้วก็ slash แก้ไขข้อมูลนะครับ เราก็มานะครับดูข้อมูลนะครับว่าเราต้องการแก้ตรงไหนนะครับ ซึ่งนะครับอย่างเช่นนะฮะตัวอย่างนะครับข้อมูลบางอย่างนะเขาบอกว่ากรอกได้และเฉพาะตัวเลขเท่านั้น อย่างเช่นตัวนี้นะฮะต้องการจะเปลี่ยนตัวเลขนะครับ มันไม่ถูกต้องนะครับ ก็มาแก้ได้นะครับ ว่านักเรียนมาโรงเรียนเราบวกครูที่กี่คนอย่างนี้นะครับ หาร2นะครับอย่าลืมจัดหาร2ด้วยนะครับ พื้นที่ก็เหมือนกันนะครับรวมพื้นที่ที่จะต้องเข้าไปใช้ไม่ว่าจะเป็นอาคารต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ รวมแล้วพื้นที่นะครับกี่ตารางเมตรนะครับ เสร็จแล้วเราก็แก้ไขข้อมูลนะครับเข้าไปนะครับ หรือบางทีนะครับมากำหนดตรงนี้ผิดนะฮะ ไม่ใช่ผิดหรอกคืออยากได้เป็นชื่อโรงเรียนนะครับตรงนี้เราก็ระบุนะครับมาแก้เป็นชื่อโรงเรียนตรงนี้นะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะ ใส่ข้อมูลเป็นอย่างอื่นนะครับ ถ้าต้องการนะครับ เวลา QR code มันปรากฏออกมาเป็นชื่อโรงเรียนนะครับ ก็มาแก้ไขข้อมูลตรงนี้นะครับ พอแก้ไขข้อมูลเสร็จนะครับ เราก็มาทำการบันทึกแก้ไขข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการแก้ไขหรือว่าอัปเดตข้อมูลของเรานั่นเอง ทั้งหมดนี้นะครับก็คือขั้นตอนหรือวิธีการนะครับในการแก้ไขหรือว่าอัปเดตข้อมูลนะครับ ตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ